มาสิออกมาสิออกมาสิอา,ายุเยอะเยอะกว่าไม่ได้กลัวเว้ยออกมามาข้างนอกเนี่ยก็เข้ามาจีออกมามาข้างนอกมา,มาก,ม,ามาก่อนไม่ได้ม้เก่งกนนนนล,ลัว,วนะเว้ยกูแค่ย่อใส่หลอกมามาออกมาเข้าไปได้ไะมช่บงนี้ใส่ไหมมามา กครชนะได้กินโอ้ยมะขวยใครชนะได้กินคารีว่านะอุดเฮ้ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะหวัวตำโป๊กโป๊กโป๊ก,ก,กนี่ไม่อย่างกร็ดอกระเดียเนี่ยออกมาข้างนอกอุดข้างในเริ่มบุดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ตายเหมือนกันเหรอวะมาดิมาเงีย้ยกูเป็นหมาน้อยแล้วมึงจะทำอะไรกูก็ได้หรอวะยกมาดูสามอันสนับสนุนโดย ใครชนะมานี่อะอ่ะอ่ะตอนจนมุมเราไม่ได้กลัวหรอกแค่ขับมาตั้งหลักเดี๋ยวแป๊บนึงออกไปตั้งหลักกันอ่เออแป๊บนึงอ่าถ้าใครชนะจะให้กินคานิว่าอู้คานิว่าอ่านดีของคนลักซาร์ตต์นี้ถูกใจคนหูแก่มาอืคานิว่าถ้าก้นจะน้าตัวนี้น้มเงี้ามันเป็ยังงั้นอืมอ่า ขนมันีว้ว่าเนี่ยที่มีหลายสูตรนะครับผมนี่ครับทั้งหมดจะเป็นสูตรขนสวยเงางๆและสุขภาพดตีบำรุงหมดเลยอ่ะละ้าพวกเ้าเราถึงขนมปังใช่หรือครับไปเบิ้งมวยหน่อยตจ้เอาลูกโดนต้อนเหรอมแบบเดียวเองยังขายยังขายขายังสู้ไหวครับเป็นแก่รุ่นพี่จะมาแกล้งรุ่นน้องก็ไม่ได้หรอกนะรุ่นน้องก็สู้ตายเหมือนกันแหละรู้จักพลังใส่น้อยไปแล้วลอีปอมอีปอมแ่งรู้จักพลังใส่น้อยไปอีปอมแ่ง ช่วยเขาดิยายยายพอไหวฮ่าฮ่าฮมันเจ้าเต่ายายไม่ไหวไปช่วยเขาเร็วๆไปช่วยเขาเร็วยายเฮ้ยโว้ยเจ้าบังไปยายไปช่วยเร็วเร็เขาทะเลาะกันน่ะโอ้ยจะทำยายจะทำยายโออยายยิ่งไม่ไหวอยู่ยายแก่แล้ว โอ๊ยอย่าทำยายอย่าทำยายยายไม่ไหวโอ้ยตอนนี้ก็ผมคิดถึงข้าาก,ก็ขออนุญาตใช้เสียงข้าากด้วยนะครับทุกคนบอกว่าคิดถึงเสียงข้าาก,กันให้พากบ่อยๆทุกวันนี้เดี๋ยวก็ได้กลับมาพากเสียงข้าากบ่อยๆแล้วนะครับอบอกบอกหน่อยอย่าทำยายเลยยายไม่ไหว <laughs> อย่าไปแกล้งยายลูกน้นตัวนูน้นสะพ้อเขาไอ้่มึงเนาะ นี่ก็กกกกกสู่ขึ้นแล้วออสนับสนุน,นด้วยคันนี้ว่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ว่าทําให้พวกเราคนสวยเงาง,งามสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวไม,ม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยหรือว่า,าข้าวคั่วที่มาใหม่แล้วก็ข้าวใหม่ข้าวกองนะครับเนียนข้าขวกอง<ว>อ๋อยังจับซีนม่ได้เลยเขาเอื่นไปมัวทัวร์เบิรเลยพอแล้วพอแ,แล้วพอแล้วพอแล้วจนวันนี้เขาจะไม่มีผู้ใดเลยนั้มึงยิ่งอยากต้องเป็นยังสี่ละ